ถ้ามันมีแบบ
อ๋อ
มีแบบไอ้ควัน ๆ นั่นน่ะ
รู้แล้ว ข้างล่างผมยังไม่ปิดครับ โอเคผมเลยแล้ว ไอ้ตรงข้างล่าง ไอ้ตรงที่ไปตรงนั้นผมยังไม่ปิดครับ
โอเค อู บาซูก้า
โอ้ย กินเนื้อเก็บเนื้อนะครับผม
ไม่ มันเป็นปืนอะพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้ออะไรหรอก อือ
อาหารซูก้า อู้
แล้วก็ยิงใส่เชฟอะพี่
โอเคเข้าใจแล้วครับยิงปืน
ถึงบอสแล้วไหมเนี่ย
ใช่ครับ ถึงบอสนะครับ โอ้โห โอเคครับก็สวัสดีท่านครับท่านแล้วชมเกม Roblox ครับซึ่งวันนี้อยู่กับ map แหกคุกเดย์ครับ โอ้โหเจอมาก็โอ้ผู้คุมสดใสเลยนะครับผม เนี่ยก็จะมี แบบแปลกๆด้วยคือคล้ายหนึ่งคล้ายสองคล้ายสามคล้ายสี่คล้ายห้าคล้ายหกนี่เองครับ โอ้เป็นที่แบบแปลกโคตรแปลกนะผม โอเค คือการคือว่าไปกันเลยครับ นี่ครับ ยิงไปเลย ยิงมันเป็นยิงมันเลยโอ้แปลกก็แปลกแปลกอยู่อีกครับ แล้วก็ ปึ๊บ โอเคลงไปครับ โอเค ก็กดปุ่มตรงนี้ครับผมแต่จากผ่านตรงนี้แล้ว โอเคเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ย ผู้คุม ว้าว
เอาแล้วครับ
เมื่อกี้อะ โอ๊ย พี่อย่าบัง
โอเคครับ ซึ่งจริงๆผมก็อยากจะเล่นโหมด hard ให้ดูแต่มันยากจริงๆใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเข้าทางนี้ครับผม แล้วก็ทางภูเขาไฟนี่เองนะครับ โอเค ง่ายดายครับผม ต่อไปก็ทางอะไรเนี่ย ข้างล่างมีหนามใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคลงบนมาลงบนมาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้
อ้าว What โดนอะไรอะ อยู่ดีตาย
โดนฟุตบอลมาครับ
โอ้โฮ ฟุตบอลอะไรเนี่ย อะไรคือฟุตบอล
โดนไอ้ลูกอุกกาบาตที่ว่านี้ตายครับผม
โอ้
โดนนิดเดียวก็ตายอีก
ยังไม่โดนเลยตายแล้วเมื่อกี้
โอเค ผมจะรอข้างบนมาด้วยกันครับ หืม ตำรวจตดใส่หน้าเลยนะ ตำรวจ โอเค ขึ้นมาครับ เอาอุ้ย
เดี๋ยวดู speedrun โชว์ อี จุกมาสเตอร์ เออ เฮ้ย เอ้า กิดบล็อก โอ้ โหดเกิน ตำรวจอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ย เอ้ย
โอ้กาวตัวต่อหน้าเลยชนะตำรวจ โอเค ขึ้นมาครับ มาขึ้นมา อึ๊บ โอเค
มันไม่มีอะไรเหรอ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
โอ้ ยากเกิน เบื่อฮาร์ดนั้นมันมีอะไรไม่รู้ตกมาเต็มเลย
มันยากจริงครับ อันนี้คือปุ่มอะไรเนี่ย รีพาว
รีสปอน
รีสปาว
อี
อ๋อ มันจะ
โอ้
ติดเราขึ้นไป
นี่ผมอยู่ตรงไหนอะ ของ ของ ของพี่อะ เอ้า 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 โอ้ สปีดคออีกแล้ว
คาเฟ่ ทางขวามือ ซ้ายมือ
โอ้ กระโดดเร็วๆนี่แหละ
โอเค
เอือ ตก
อันนี้ก็จะเป็นการ กระโดดเร็วนะผม โอเค โอ้เลยกันเลยทีเดียว นะครับ โอเคติดรอครับผม โอเค
โอ้โฮ เรออย่างดัง
อันนี้อะไรเนี่ย ห้องเก็บของ
อุ๊ย เกือบ หยิบบันไดไปแล้วกัน
เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าเป็นห้องเยี่ยมนักโทษนะครับผม
ไรอะ มันให้ทำอะไรอะ
หาสำเร็จไปอย่างแปลกมากครับผม
อ๋อ นี่ไง ท่อข้างบนเนี่ย
ไป ไปทำอะไรครับ
เนี่ยครับ ตรงนี้ ตรงนี้
อ๋อ ให้ปีนตรงนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็
โอ๊ยเมื่อกี้ปีนได้แล้ว
อุ้ย ขอวางดีๆกัน โอเค ปีนได้ละ โอเค อันนี้เขาให้ทำอะไรครับ
ลื่นครับ ทางลื่น
แบบถ้าใครตกคือตาย ตายครับผม เพราะว่าโดนมีหนามอยู่ อันนี้ทางท่อ โอ้ย เกือบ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  ผิดวาล์ว ตรงนั้นนะฮะผม โอเค แล้วก็ลงไปทางนี้ต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็ปีนบันไดตรงนั้นถือว่าอะไรครับ โอ้ยเจ็บ โอ้ ตวงที่ตายเลยครับ อ๋อ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ปีนบันไดใช่ไหมครับ หรือว่า
ครับพี่อยู่ไหนครับ
ลงไปข้างล่างครับผม ตอนนี้ โอ้ ตาย เออ ถ้าเกิดร่วงก็แบบตายใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ ไปทางไหนบ้างครับ
Two thousand years later.
ถ้ามันมีแบบ มีแบบไอ้ควัน
อ๋อ
ๆ นั่นน่ะ
รู้แล้ว ข้างล่างผมยังไม่ปิดครับ โอเค ผมเลยแล้ว ไอ้ตรงข้างล่าง ไอ้ตรงที่ไปตรงนั้น ผมยังไม่ปิดครับ
โอเค
โอเค ผมรู้แล้ว อุ้ย ไม่ใช่ละ อ๋อ นี่ผ่านได้ โอเค แล้วก็เดินไปทาง ทางท่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ผ่านแล้ว ว้าว อึ๊บ อุ้ย ล่วง เอ้ย โห เอ็กวาดินเนอร์ โอเค ถึงแล้ว
ผมรออยู่นะครับ
โอเคครับ อันนี้เขาให้ทำอะไรเนี่ย ให้ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ไม่ใช่อะ หรือว่าให้ขึ้นตรงนู้นก่อน โอเค นี่เสียงตดสินะ แล้วก็มันมันมีเชฟมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เขาให้ทำอะไรครับ
ได้หนีเชฟครับ
แล้วก็หยิบหยิบตรง อาหารตรงนู้นใช่ไหมครับ
หยิบบาซูก้า
โอเคได้ครับ
พูดบาซูก้า
โอ้ย กินเนื้อเก็บเนื้อนะครับผม
ไม่ มันเป็นปืนอะพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนื้ออะไรหรอก อือ
อาหารซูก้า อู้
แล้วก็ยิงใส่เชฟอะพี่
โอเคเข้าใจแล้วครับ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เก็บเนื้อคือเลือดของเชฟใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เก็บเนื้อคือเลือดของเชฟใช่ไหมครับ
เอ่อ ไม่รู้ครับ
พอดีมันแปลแปลกๆอยู่ครับ โอเคเชฟตายแล้วครับ
ของผมมันไม่ได้เป็นภาษาไทยอะ
ต่อไปก็ลงทางนี้ ใช่ไหมเนี่ย อืบ โอ้ย ออกจาก อันนี้เขาให้ทำอะไรครับ
ลอยครับ ลอย
หลบเลเซอร์ใช่ไหมครับ
ลอยหลบเลเซอร์
อึ๊บโอเค อันนี้ รับกระดานของคุณที่นี่
อุ๊ย ตกไปแล้วกระดาน หยิบใหม่
วางงี้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าโดดกันไม่ถึงหรอก
อุ๊ย ตก แย่แล้ว ตาย ถ้าทำตกก็ตายเลยอะ แย่จัง
ใช้แผ่นโลหะเพื่อการการข้าม อ๋อว่าอย่างนี้ โอ้ มาเป็นหุ่นยนต์เลยครับ ผู้คุมนี่จะนำคุณไปไหนครับผม ยิงปืน
ไปบอสแล้วไหมเนี่ย
ใช่ครับ ถึงบอสแล้วครับ โอ้โห
ร้อย แขนระเบิด
เขายิงที่แขนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชนะแล้ว
โอ้ยกระปิดกระปิด
ง่ายจัง
โอเคใกล้ตายแล้วกันละโอเค นี่แหละผลกรรมนี่ครับผม โอเค แล้วไปทางไหนต่อครับ
สุดครับ
อ๋อ มีสวัสดอยู่ รถสวัสดนะครับผม โอเค ตอนนี้เเหกคุกมาได้แล้วครับ โอเค ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ขึ้นบันได โอ้ย อ๋อ ไม่ตาย ไม่ตาย
แล้ว
โอเค แล้วก็ทางนี้ โอเคครับ ถึงแล้วใช่ไหมครับ นี่ฮะ มันมี jump pad jump pad นะครับผม speed ก็มี
โอ้ วิ่ง อันนี้โคตรไวอะ
แบบ กระโดดสูงใช่ไหมครับ
ครับ เป็นตำรวจน่ากลัวนะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้มันให้เข้าอะไรเนี่ย อ้าว ไอ้นี้ error โอเค งั้นจบคลิปกันเลยไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ นี้ขอลาไปก่อนครับ บาย